สรุปภาพรวมกรมท่าอากาศยาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่าอากาศยานในสังกัดกรมท่าอากาศยาน มีจำนวนผู้โดยสารรวมทั้งสิ้น สิบสี่ล้านสองแสนสามหมื่นสามสิบหก คน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า อันดับท่าอากาศยานที่มีจำนวนผู้โดยสารมากที่สุดอันดับที่หนึ่ง ท่าอากาศยานกระบี่ จำนวน สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเจ็ด คน อันดับที่สอง ท่าอากาศยานอุดรธานี หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน อันดับที่สาม ท่าอากาศยานขอนแก่น หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก คน อันดับที่สี่ ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง คน และอันดับที่ห้า ท่าอากาศยานอุบลราชธานี หนึ่งล้านสามแสนห้าพันสี่สิบ คน วันที่มีผู้โดยสารมากที่สุด สำหรับวันที่กรมท่าอากาศยานให้การต้อนรับผู้โดยสารมากที่สุด คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้โดยสารเข้าไปใช้บริการถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหก คน ด้านจำนวนเที่ยวบินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน หนึ่งแสนสองร้อยเก้าสิบหก เที่ยวบิน เพิ่มขึ้นกว่า สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าอันดับสายการบินที่มีเที่ยวบินมากที่สุดได้แก่ อันดับหนึ่ง ไทยแอร์เอเชีย จำนวน สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เที่ยวบิน อันดับสอง ไทยไลออนแอร์ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ เที่ยวบิน อันดับสาม นกแอร์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง เที่ยวบิน อันดับสี่ ไทยเวียดเจ็ตแอร์ แปดพันสามร้อยหกสิบเก้า เที่ยวบิน และอันดับห้า ไทยแอร์เวย์ส แปดพันหกสิบหก เที่ยวบิน ในส่วนของ load factor ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงเล็กน้อยจากปีที่ผ่านมา สำหรับปริมาณการขนส่งสินค้าทางอากาศในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมากว่า สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านการเงิน รายได้รวมในปีนี้จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่สิบเอ็ด บาท สูงกว่าแผนรายได้ที่ตั้งไว้ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์และกิจกรรมสำคัญในปีงบประมาณนี้คือ พิธีเปิดอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธี นับเป็นความภาคภูมิใจ และก้าวสำคัญในการยกระดับมาตรฐานการให้บริการด้านการบินและนี่คือภาพรวมการดำเนินงานของกรมท่าอากาศยาน ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอบคุณครับ